สวัสดีค่ะ แอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมรถนะ ปีอะรถไม่ถึง สาม ปีนะ แล้วก็ผ่อนงวดถูกๆตลอดสัญญานะสำหรับยุคโควิดเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็คันนี้นะผ่อนงวด ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะ เจ้าตัวนี้ก็คือ Nissan March หนึ่งจุดสอง E Diamond ปี สองพันสิบแปด นะ บอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากๆ และคุ้มค่ามากๆนะคะอ่าราคาวันนี้นะเหลือแค่ สามแสน นิดๆเท่านั้นนะคะ เหลือแค่ สามแสน นิดๆเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขามีอะไรให้บ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกให้นะคะสองข้างนะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะอ่ามาที่ด้านข้างก็จะเป็นล้อครอบกระทะนะคะอ่าก็ไฟเลี้ยวอยู่ข้างตัวรถนะคะ คันนี้สีขาวมุกแบบสวยๆเลยนะคะ รถเงามากๆนะ เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ รถไม่เก่าเลยอ่ะ เข้ามากันที่ภายในนะคะ มาให้ดูเลยนะนี่ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ เรียบๆนะคะ รถแบบอีโคคาร์เนาะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูเลขไมล์กันนะคะ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะ ก็รถอ่า รถสามปีนะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ มาวิ่งแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะอ่าคุ้มค่ามากๆ ใครมาออกรถนะ บอกเลยว่าเติมน้ำมันแถมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ฟังเพลงวิทยุ เอ เอ็ม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ปกติได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะฟังเพลงจากมือถือนะ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะสำหรับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นะคะ ถ้าใครจะชาร์จแบตนะมันจะอยู่ฝั่งนี้นะคะอ่า power outlet ให้หนึ่งช่องนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับคล่องอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้มีกระจกเล็กๆตรงนี้ให้สองหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังนะ มากันที่ด้านหลังของเขานะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็แบบนี้เลยนะสำหรับ Nissan March นะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะ ใครที่จะรับส่งลูกไปโรงเรียน ขับรถไปทำงานนะคะ ใกล้ๆไม่ไกลคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันมากๆ ก็คุ้มค่าตอบโจทย์นะ ในรถที่ปี สองพันสิบแปด แต่ราคาแสนสามแสนนิดๆเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันนะคะ สำหรับนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเขานะคะ ก็ นี่เลยนะคะเล็กๆน่ารักนะคะอาจไม่ได้แคบมากเกินไปนะ ก็ใส่ของได้นะคะ แล้วก็ข้อดีของรถห้าประตูของเขานะ ใครที่อยากจะเก็บของเพิ่มนะคะ หรือว่าจะไปซื้อทีวีตู้เย็นนะ บอกเลยได้นะคะ ก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ ตรงนี้นะมันจะมีที่ให้ดึงนะคะ ก็พับลงไปได้แบบนี้เลยนะคะอ่ะแล้วก็ใส่ของเพิ่มได้นะ พับได้ทั้งสองฝั่งนะ ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวนะคะอ่ะ ก็ไปดูรอบคันของคันนี้กันเลยนะคะ มาจะดักโปรให้ดีกว่านะคะ ในช่วงสิ้นเดือนแบบนี้นะสำหรับนะ Nissan March นะ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะ ใครที่สนใจราคาเงินสดนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะ คุ้มค่ามากๆนะ แล้วมาออกรถกับแอนนะคะ ก็เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาท ผ่อนงวดนะ ห้าพัน ตลอดสัญญานะ ผ่อนงวด ห้าพัน ตลอดสัญญานี่เลยนะคะ คุ้มค่ามากๆ ยังไม่พอนะ ใครที่มีบัตรต่างๆนะ เดือนนี้นะ เป็นโปรบัตรแลกเงินนะ แลกได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะสำหรับรถคันนี้นะ ก็แลกอ่าส่วนลดนะคะ หรือว่าเงินดาวน์นะคะ ได้ สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะ สามารถติดต่อแอนได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หก สามเหลี่ยมออโต้ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้ม อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ